เมื่อถึงวันเวลามาผันเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาจังหวัดสมุทรสงครามให้ยืนยง เกียรติดำรงปรากฏอยู่คู่แม่กลอง
พราวพราวอันดวงแก้วแวววาว สดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งจึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทัน รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึง เวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ความประทับใจแน่นอนผมมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วแหละ แล้วก็สมุทรสงครามเนี่ยความเป็นธรรมชาตินะครับวิถีชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ความเป็นเจ้าบ้านของคนสมุทรสงครามนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าเรามาอยู่แล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ทุกวันที่เรามีกิจกรรมต่างๆในพื้นที่เราก็มีความประทับใจแล้วก็สมุทรสงครามเนี่ยคนมักจะพูดว่าเป็นเมืองเล็กเป็นจังหวัดเล็กแต่ผมอยากจะพูดให้เห็นความเป็นจริงว่า ของเราเนี่ยเล็กเพราะพื้นที่น้อยแต่ของเราเนี่ยมีประชากรสองแสนเชื่อไหมครับว่าในแต่ละปีเนี่ยมีคนมาเที่ยวมาพักบ้านเราเนี่ยกว่าสองล้านคน เป็นจังหวัดเล็กก็จริงแต่ว่ามีประชากรนักท่องเที่ยวมาอยู่มาพักเนี่ยเป็นจำนวนกว่าสองล้านทำให้การบริหารราชการแผ่นดินของจังหวัดเราเนี่ยผมจะบอกกับหน่วยงานทั้งหลายว่าเราบริหารจัดการเนี่ยเสมือนมีประชากรกว่าสองล้านคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจและภูมิใจครับ